นี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกว่าเสียงพิณแคนคือมูลเข่าอีสานเฮาอลัมคาปานดินฟ้าทรงไห้อีสานใดดอกคู่แคน แม่นอึดอยากมากแคนเสียงแคนบ่จางหายซ้ำกับโขงขี้มูลคู่อีสานเหนือใต้ ฟังยามใดก็ยังซึ้งหอมหูบ่หูเบื่อพิณแคนซ้อมเหมือนเอาเหลือมีเสียงล่ำเสียงเพลงขับผสมเข่าพันแห่งดีเพิ่นว่าเนาะ สุขสมันเสมอมันดอกเครือไม้พี่น้องความเจ็บกระยะสุได้ความไข่ยาสุมี สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักฮักแพงสุผู้สุคนสุกรรมสุแก่สุหมองสุบอนทุกพื้นที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังกับช่วงรายการ ขอต้อนรับพี่น้องไปเข้าสู่ช่วงรายการลูกทุ่งพญานาคาอินทราพาเพลิน ส่งความสุขความสบายใจทาง FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์คลื่นอัฏฐเรดิโออำเภอบ้านไผ่ส่งแรงใจไปหอดไปถึงพี่น้องแฟนเพลงทีบทั่วแดนเนาะกำลังถ่ายทอดสดอยู่ก็ดีพี่น้องกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็ดีนี่คือรายการของพ่อของแม่ของพี่ของน้องสนเนินรายการนะครับเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าเรียกให้ลูกปลุกให้ตื่น เอาตื่นตื่นตื่นอย่ามัวนอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยแต่วาสนา อย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าสู่ก่อนหามอย่าพร่ำก่อนทำอย่าร่ำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐีอย่าดีแต่ตัวอย่าชั่วแต่คนอื่นอย่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิดอย่าคิดเอาแต่ดีอย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าขัดเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจนลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์พันชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมี นี่คือมงคลชีวิตนะครับที่สนชัยนำเรียนให้พี่น้องทุกท่านทุกคนผู้ที่ติดตามรับฟังรายการวิทยุทาง FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์สำหรับทุกท่านทุกคนที่ช่วงเช้า ช่วงสายก็มาส่งกำลังแรงใจต่อให้พี่น้องผู้ที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลุยเวียกลุยงานพ่อค้าแม่ขายพี่น้องชาวเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาอยู่กำใดแก่ใดก็ดี นะครับพี่น้องที่อยู่ทางเหนือเนี่ยก็โอ้นะครับฟ้าฝนสลทา ฝนฟ้านะครับ เรียกได้ว่าน้ำเฮาก็ส่งกำลังแรงใจไปพี่น้องทางแพร่ทาง อุตรดิตถ์พี่น้องทางลำปางพี่น้องทางเชียงรายพี่น้อง ทางสุโขทัยน้ำมันก็สิไหลลงมาทางกำแพงเพชรนครสวรรค์ไปทางพีละนะครับพี่น้องนี่คือพี่น้องผู้ประสบปัญหาอุทกภัยเราก็ได้แต่ส่งกำลังแรงใจไปถึงกันสถานีวิทยุของเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องสื่อกลางให้กับทุกท่านว่าเหตุการณ์ที่ไหนมองใดเพิ่นเป็นหยังน้ำท่วมไสแบบใดนะครับความเดือดร้อนเกิดอยู่จากไส เฮาก็ต้องเอาข่าวที่มันเป็นความจริงหันนะครับส่งกำลังแรงใจไปฮอดไปถึงพี่น้องนะครับผู้ที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้เนาะนะครับเอา เป็นจังใดก็ดีกับช่วงรายการของเฮาเป็นกำลังแรงใจเด้อสู่ต่อไป ชีวิตก็คือการต่อสู้ศัตรูก็คือยากำลังชีวิตยังไม่สิ้นเราก็จงดิ้นต่อไปมนุษย์เอ๋ยนะครับฝากกันนำ แล้วก็บ่ว่าจะเป็นช่วงเดือนนี้เนาะนะครับพี่น้องเอาฝากกันเอาไว้ โอ้ยหลายอย่างหลายแนวข้าวบุญข้าวการข้าวงานนะครับพี่น้องก็สิได้สดับรับฟังกันไปกับช่วงรายการของสนชัยพร้อมกับบทเพลงงานเพลงเก่างานเพลงใหม่คักเขากันไป เก่าแต่ก็ยังคงไว้ด้วยความไพเราะนะครับเราก็มาเติมเต็มกันในช่วงเพื่อที่จะให้พี่น้องทุกท่านทุกคนผ่อนคลายนะครับเอาขอบคุณกันแล้วกันเด้อนะครับทางYouTube นะครับผู้ที่ติดตามช่องตามห้อยอารยธรรม นะครับเพิ่นว่าโอ้ย อาจารย์สนชัยปู่สนชัยเอ้ยไม่ได้เห็นตั้งนานแล้วทำไมไม่ลงคลิปให้ดูหน่อย ยากคือว่าพี่น้องก็เลยบางเทื่อบางครั้งบางคราวว่า สนชัยเฮ็ดแบบใดทำงานแบบใด ยามมื้อเช้าก็มันจัดรายการตั้งแต่เช้านะครับจัดแต่เช้าแล้วก็บันทึกรายการไว้เรียบร้อยแล้วก็ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทางนอก ทางนอกแล้วมีหยังแน่ล่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันหลายอย่างหลายแนว พูดคันสิอัดสดอัดหยังแอดมินก็บ่มี <laughs> นะครับเราก็เลยต้องเฮ็ดเองทำเอง ขอบคุณทุกท่านนะเสียเล็กนะครับเสียเล็กนี่ เพิ่นติดตามรับชมอยู่ อันใดก็เนี่ยเพิ่นว่าทางนี้ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยโอ้ดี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 ตอนเช้านี่ล่ะ วันโกนวันพระวันใดก็แล้วแต่ นะครับ อาจารย์สนชัยจะบอกว่าหลายผู้หลายคนที่มีปัญหา สิไปแก้เคล็ดแบบใดแก้หยังแบบใดนะครับหลายผู้หลายคนก็ต้องการอยากจะให้มันพ้นจากปีบ่ดี จากสิ่งที่บ่ดีราหูมันครอบงำอิหยังก็แล้วแต่ เราไม่ต้องไปกังวลใจขอให้เรานั้นนะครับสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอน ก่อนที่สวดให้จังไดชำระร่างกายอาบน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เข้าห้องพระเพราะว่าเป็นห้องสีขาวบริสุทธิ์ นะครับเฮาก็นุ่งขาวห่มขาวด้วยจิตใจบริสุทธิ์ของเฮาที่จะทำนั่นล่ะ นะครับสวดมนต์ไหว้พระแล้วเฮาก็สบายนอนเทพไทยเทวาเทวดาเพิ่นก็ได้มาปกปักรักษาดูแลนะดูแลในส่วนที่ เราปฏิบัติดี แต่ละคนมีเทพประจำตัวเด้ ถ้าเฮาสวดมนต์ดีเทพประจำตัวเฮาเพิ่นก็สิมาทำหน้าที่ดูแลรักษายามหลับยามนอนเพิ่นว่า นะครับคือเพิ่นว่าโบราณน่ะเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางมันน่ะแขนอ่อนตอนคือดำดังกันตื่นขึ้นยามมื้อเช้าจังค่อยว่ายัง นะครับนั่นล่ะคันหากว่าเฮาคิดดีทำดีปฏิบัติดี นะครับสิ่งเหล่านี้เทวดาที่ปกปักรักษาตัวตนของเรานั้นก็จะนะครับ ดูแลให้เฮาได้นอนหลับฝันดีนำจังซั่นจังซี่เฮาก็ว่ากันไปไอ้เรื่องที่จะไปแก้เคล็ดเรื่องที่จะไปแก้ดวงเรื่องที่จะไปทำอะไรนั้นสวดมนต์เราจะเป็นมนุษย์ที่เหนือดวงนี่นะครับคือจัง เสียเล็กเตี๋ย <laughs> เพิ่นกันเข้ามาเพิ่นว่าเพิ่งออกจากห้องพระพอดีพอดีว่าขอบคุณกันแล้วกันเด้อนะครับนี่แหละเป็นต้นแบบที่เขาจะต้องเริ่มเฮ็ดล่ะ นะครับผู้ลางคนกำลังหลงระเริงอยู่น้อยนุ่มจุมจี บ่ท่านได้ปฏิบัติดอกพอแก่ตัวมาเข้าสู่วัยทองเริ่มละชีวิตเปลี่ยนแปลงไป หันหน้าเอาเพิงพระธรรม นี่ล่ะมันยังค่อยสิแม่นแนวมันยังค่อยสิดีเนาะเอานะครับขอบคุณกันแล้วกันนะครับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งทาง YouTube Facebook ก็ดีนะครับซอยกันแชร์กันไป อาจารย์สนชัยกับผมมีหยังทำหน้าที่จัดรายการเป็นประจำทุกวันงานเพลงเก่างานเพลงใหม่คะเขากันไป เก่าแต่ก็ยังคงไว้ด้วยความไพเราะนะฝากไว้ วันที่ 29 ที่จะถึงนี้ครับ อาจารย์สนชัยก็จะ พาคณะโหราพราหมณ์นะครับไปทำพิธี บวงสรวง เวทีหมอลำเพื่อนสาวหน่อยนะครับวงสองเปิดวงวันที่ 31 วันที่ 29 เราก็ไปทำพิธีอย่างแน่ล่ะนะครับค่ายอ้อย่อคู่ของอาจารย์ แมนมดนะวงหนึ่งวงสองก็ได้ นะครับเขาก็จะไปเอาค่ายอ้อ ขันคู่ขันค่ายอ้อ รถตู้หนึ่งพุ่นละ แล้วก็สิทำพิธีเอามาลงมาบวงสรวงก่อนที่จะเอาขึ้นไปร้องไปล่ำ นะครับมาร้องมาล่ำกะก่อนที่จะแสดงเขาก็จะทำ พิธีคารวะนะครับเฮือนซ่านเฮาก็คือเวทีมองเฮาสิขึ้นไปเต้นไปยำนั่นล่ะ หลังจากนั้นล่ะก็พาทีมงาน ขอขมาคารวะขันคู่ แล้วก็ไหว้เทพไทยเทวาเทวดาที่จะติดตามไปทำการแสดง นะครับ ทีมงานทุกคนก็ต้องมาร่วมพิธีนะครับเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดปีนี้ วงสาวน้อย เพชรบ้านแพงวงสองเนี่ย เพิ่นออกใหม่ นะครับเพิ่นออกใหม่ก็เลยให้เฮ็ดเป็นเครื่องเก่าหมดเลยเพื่อความก้าวหน้า นะครับมีหยังเหมือนกันต้องไปติดตามเบิ่งทาง ช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เป็น FC ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำผู้ใดอยากเบิ่งดีๆนะครับ หลังจากนั้นวันที่31ก็จะทำการเปิดศักราชใหม่แกะกล่องใหม่ เพิ่นว่าบอสโจเพิ่นว่าแกะกล่องใหม่เพิ่นว่าไปทำบุญกับหลวงปู่ศิลามื้อนั้นก็ บ่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงนำหน้า วงหนึ่งวงสองเพิ่นก็ไปขอพรกับปู่ศิลาเป็นการส่วนตัวถวายเงินแสนกว่าบาท นะครับไปมื้อนั้นสนชัยก็ได้ไป นะครับได้โอ้อิ่มอกอิ่มใจครับนี่แหละเขาเรียกว่าอิ่มบุญเนาะนะครับพี่น้องทุกอย่างทุกแนวเฮาถูกต้องเฮาทำดีแล้วก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับก่อนที่เฮ็ดก่อนหยังเฮาก็ไปเขาเรียกว่าเฮ็ดถูกโฉลกนะครับเฮ็ดถูกโฉลกของการ ที่จะทำมาหากิน นะครับนี่ล่ะเขาเรียกว่าเยี่ยนน้ำพอก้อนน้ำคู่ บอสโจก็นำทีมงานลูกหลานไปกราบคารวะนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับผู้ร่วมมือแง่งเราจะเป็นนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินทรานะครับแล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มสมุนไพรผสมของเจ้าตราพญานาคากาแฟสลิมไลซ์นะครับฝากให้พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านห้าง SR Furniture Center อำเภอพลจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ นะครับแล้วก็ดีไว้ยามเท่าการปวดหลังปวดเอวพร้อมกับอาคาพยาธิ K16 คันเป็นยาสีฟันก็ต้องหมอจุฬานะครับนี่คือสิ่งดีๆที่ฝากไว้นะครับจบแบบเท่ๆนะครับนี่คือผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกคน อ่านผิดต้องขออภัยเด้อเฮียเหลียงเป็นเฮียเหลียงแต่บ่จังผมบ่ได้ใส่แว่นตาอย่าหาแว่นตาก่อน เสียงอาจจะบ่ชัดเด้อเพราะว่า บ่ได้ต่อเข้าบ่ได้ผ่านมิกเพราะว่าบางเพลงมันจะไม่นั่นมันติดลิขสิทธิ์ เสียแซกแซก คนเมืองเหนือเสียแซกคนเมืองเหนือโอ้ยว่ามันเฮียนเลยกู เสียแซกเด้อขอบคุณเสียแซก เสียแซกคนเมืองเหนือขอบุญกุศลที่ลูกได้ทำ ในวันนี้ให้ลูกหลาน ไปนั่งสาธุสาธุนั่นแหละทำดี ทำดีเฮ็ดดีอยู่อิสราเอลอิสราเอล เอาอันนี้ก็เป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคน มีน้ำใจ ทนุบำรุงซอยพระพุทธศาสนาเสียแจกนา อยู่อิสราเอล ติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ เสียแซกเสียแซก อิสราเอลอากาศดีบ่ ถ้ามีโอกาสสิไลฟ์สดจักเทื่อก็เลยไลฟ์แบบนี้ล่ะ ใครตื่นตอนเช้ารายงานเข้ามานะครับ ใครอยากคอมเมนต์อันใดแบบใด ถามไทยกันกับ จัน กา ทักกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ การแรงงานในช่วงนี้ก็ได้อาจารย์สนชัยเรียนการแรงงานกะ โอ้ยว่าไปได้แน่ งานยากหลาย ตั้งแต่มื้อนี้ล่ะมื้อนี้ไปฮอดมื้อวันที่31ไปฮอดวันที่2สิไปไสมาไสนั่นติดตามเบิ่งกันแล้วกันนะครับงานก็หลายงานซอยทำบุญก็หลายทางวัดก็หลาย เสียแป๊ก ตามมาเพื่อท่านอิสราเอล ฮ้อนหรือหนาวแล้วฝนให้ฝนตก มันเป็นฝนตกทั้งรุ่นมันขึ้นในอยู่นี่ตกบ่โดน ถ้ามันมาถ้ามันมายามทำรถแล่นจอดให้ผู้โดยสารลงนี่ล่ะรถโดยสาร ผลงานเพลงของโจยมนินทร์นะครับจบแบบเท่ๆนะครับส่งให้พี่น้องแฟนเพลงได้ฟังทางวิทยุ และก็บ่ว่าจะเป็นพี่น้องแฟนเพลงที่ติดตามรับฟัง อยู่ช่องทาง YouTube ก็ดีนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงที่สนชัยได้เขียนให้กับโจตั้งแต่ เริ่มเข้าสู่วงการใหม่ๆ มาเป็นดีเจนะจัดรายการอยู่ทั้งบ้านไผ่กวส.5บ้านไผ่แน่มกขอนแก่นแน่ตะกี้ตะก้อนเป็นฮอตฮิตหลายนะครับตั้งแต่กี้ฝึกให้เพลงกับผลงานเพลงนี้แหละครั้งแรกที่เพิ่นบันทึกก็ได้รักต่างวัยนะครับของอาจารย์สนชัยเขียนให้เนาะ อิสราเอลตีหนึ่ง
ให้
อ๋อตีหนึ่ง อ๋อท่านนี่แจ้งทั้งนั้น
ผู้สาว
มืดเนาะ
อายุแก่เกินกัน เสียจังใด หัวใจเราอยากทอดสะพ
สลับกันผู้หนึ่งผู้หนึ่งตื่น
อายุปิดกันเส้นทางตันให้เราอับอาย มองดูที่ไรซึ้งใจเราเองเพียงมองสาวใหญ่เต็งๆจะร้องเพลงอะไร
ห่างกันประมาณ6 ชั่วโมงตัวนี้
คำนี้อยากบอกจากใจ แต่มันต่างไว้
หลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ก็เทิงสิแล่น ไปเบิ่งสิ่งของที่สาวน้อยเพิ่นเตรียมของขึ้นรถคันคู่ นี่แหละครับภาระหน้าที่ของเฮาก็ถามว่าไป มีค่าใช้จ่ายเจ้าของหมด ไม่ได้เกี่ยวกับที่อื่น นะครับ เฮาทำหน้าที่นี้เฮาบ่อยากเฮ็ดอิหยังมันขาดตกบกพร่องตัว เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเฮา
หรือเป็นบุพเพสร้างเรามา
คันได้ครบก็เท่ากับว่าเต็มได้อิ่มได้เต็มนั่นล่ะทางผู้รับก็ได้
ทางเดิน สาวสาวรุ่นใหม่พูดกับใครเขาก็มางมายอยากร่วมทางเดินสาวใหญ่จะ ไหมหนอ ขอเพียงแอบรักคงไม่เป็นไร มันคงไม่ผิดตรงไหน เอาใหญ่เห็นใจ
สวัสดีนะครับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาฟัง
เถิด ถึงอายุอ่อน
เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมก็สิพยายาม
จะตัดร้อนอยากพูดเคียงข้าง
ไลฟ์สดให้ได้เบิ่ง
ใจหนุ่มน้อยจะ
ฟังมีหยังก็ถามไถ่กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
หรือเป็นบุพเพสร้างให้เรามา คงเป็นเพราะวาสนาสร้างเขามาร่วมเส้นทาง
ถ้าขยันไปเฮ็ดไปทำ ไปเก็บข้อมูลนั่นนี่ทางโดมสาวน้อย
สาวรุ่นใหม่ พูดกับใครเขาก็
คนก็สิ ไหลกับคนก็สิติดตามเบิ่งอยู่เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่า
อยากร่วมทางเดินกับสาวใหญ่
บางเทื่อเนี่ย
จะได้ ไหม
มันบ่มีเวลาเลย อาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะ ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเริ่มนอนแล้วครับเริ่มนอน ก็ประมาณตี 3ตี 4ก็มาดำเนินรายการจังซี่ล่ะ
ลูกทุ่งฟังสบายสไตล์สนชัย
นะครับพี่น้องกำลังอยู่ในช่วงรายการครับลูกทุ่งพญานาคาอินทราพาเพลินนะครับส่งความสุขความสบายใจให้กับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านทุกคนผู้ที่ติดตามรับฟังกันอยู่ในขณะนี้เนาะนะครับพี่น้องแฟนเพลงทางขอนแก่นของเฮา นะครับพี่น้องทางขอนแก่นของเฮาเมื่อวานเนี่ยก็อุ้ยรถล่าหลายคัก หลวงปู่ศิลาเพิ่นไปเส้นทันบ่ รถกันแน่นผู้ลางคนไปนอนจองเหรียญ ถ้าจองเหรียญนะครับเมื่อวานเนี่ยก็ได้ถึงมีการสอบอย่างของนักศึกษานำ นะครับเอากับฝากกันไว้นะครับไปใส่มาใส่กันแล้วแต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนต้องระมัดระวังติดตามข่าวๆของกรมอุตุนะครับว่ามันจะ มีฟ้ามีฝนตกมาเมื่อใดควรที่จะระวังมองใดที่เคยน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมมองใด มันฝนมันไปน้ำมันไปเราก็ต้องเบิ่ง ในส่วนของ ทางน้ำนะครับ ไปเบิ่งให้ได้ เนาะนะครับฝากกันไว้นะครับดูแลสุขภาพร่างกายนะครับกายสังขารนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเบิ่งแยงถ้ากายสังขารของเรานั้นนะครับ อิดโรยนะครับอ่อนระโหยโรยแรงนะครับเราต้องระวังนะครับอีกอย่างหนึ่งก็พักผ่อนเพียงพอ นะครับแบ่งรับแบ่งสู้ให้ได้นะครับแล้วสุขภาพร่างกายของเราก็จะดีนะครับ ฝนตกฟ้าฮ้องนะครับสอนคีรีศรีนะครับมอบให้มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเนาะ ขอบคุณนะครับเอาแค่นี้ก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่
จะตก ถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็น